หรือถ้ามาหัดดูจิตใจก็ได้นะ Kammaṭṭhana เนี่ยเริ่มต้นด้วยกายก็ได้เริ่มต้นด้วยใจก็ได้แล้วแต่ความถนัด ถ้าดูจิตดูใจนะทำยังไงคำว่าดูจิตดูจิตความจริง อย่าไปคิดถึงคำว่าดูจิตเลยแค่รู้ความรู้สึกของตัวเองให้ได้นะภาษาที่ตรงกว่าคำว่าดูจิตนะคือคำว่ารู้ทันความรู้สึกของตัวเองนะหรือรู้ทันจิตใจของตัวเองมีสองตัวนะความรู้สึกกับจิตใจ เนี่ยที่เป็นนามธรรมจิตใจเป็นคนไปรู้อารมณ์ทั้งหลายนะความรู้สึกทั้งหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่มาประกอบกับจิตใจ เช่นความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ความรู้สึกดีรู้สึกชั่วเนี่ยเป็นสิ่งที่มาประกอบ เราก็หัดดูไปนะคนไหนขี้โกรธความโกรธเกิดบ่อยเราก็ใช้ความโกรธทำ Kammaṭṭhana นะไม่ใช่ฝึกให้ไม่โกรธแต่ฝึกว่าโกรธแล้วเห็น โกรธขึ้นมาก็เห็นว่าตัวเองกำลังโกรธนะหรือคนไหนขี้โลภก็ฝึกใช้ Kammaṭṭhana โลภโลภขึ้นมาทีไรมีความอยากขึ้นมาทีไรรู้ทันว่าตัวเองอยากเนี่ยรู้ทันความรู้สึกนะ รู้เฉยๆไม่ต้องเข้าไปแทรกแซง เมื่อเรารู้ทันความรู้สึกแล้วเราจะเห็นความจริงว่าความรู้สึกทั้งหลายเกิดแล้วดับทั้งสิ้น ความสุขเกิดแล้วก็ดับความทุกข์เกิดแล้วก็ดับความดีเกิดแล้วดับความชั่วเกิดแล้วดับไม่ได้ฝึกเอาดี ไม่ได้ฝึกเอาสงบนะความดีความสงบความสุขอะไรพวกนี้เป็นของไม่เที่ยง นะเป็นเกิดเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับนี่เราฝึกเราดูของจริงนะเห็นของจริงที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ในใจเรื่อยๆไป ต่อไปจิตใจมันยอมรับความจริงนะว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับ ถ้ายอมรับตรงนี้ได้นะว่าความสุขเกิดความสุขก็ดับความทุกข์เกิดความทุกข์ก็ดับเนี่ยจะยอมรับแบบนี้นะ ต่อไปนะเวลาเราพลัดพรากจากสิ่งที่รักใจเราอยู่ๆแฟนเราทิ้งเนี่ยนะใจเรามีความทุกข์ขึ้นมา ถ้าเราเคยหัดรู้หัดดูเรารู้ความทุกข์มันของชั่วคราวมันมาแล้วมันก็ไปนะมันทุกข์ไม่นานหรอกเรารู้อย่างนี้นะไม่กลุ้มใจมาก นะหรือเวลามีความสุขคนทั่วไปเวลามีความสุขก็หลงไหลเวลาความสุขหายไปก็เสียดายความสุขยังไม่มาก็อยากให้มาเนี่ยจะรู้สึกอย่างนี้แต่ถ้ามีปัญญาเห็นว่าความสุขก็ของชั่วคราวความหิวโหยความสุขเนี่ยความหิวโหยในความสุขนะมันจะหมดไป ใจมันจะหายหิว ทุกวันนี้ใจเราหิวตลอดเวลาใช่ไหมหิวอะไรหิวความสุขหิวอะไรหิวอยากพ้นจากความทุกข์เนี่ยดิ้นพล่านพล่านอยู่ตลอดเวลา อยากมีความสุขก็ต้องไปดูใช่ไหมบางคนกลุ้มใจไปดูหนังไปฟังเพลงไปหาของอร่อยกินไปชวนเพื่อนคุยไปนั่งกินเหล้าไปหาอะไรต่ออะไรทำไปเยอะแยะเลยเพื่ออะไรเพื่อให้ใจนั้นมันหายหายทุกข์นะหายทุกข์แต่ถ้ามันเห็นทุกข์ก็ชั่วคราวไม่เดือดร้อนเลยคราวนี้ความทุกข์มาก็แค่รู้ก็จะเห็นว่าความทุกข์มาแล้วความทุกข์ก็ไปความสุขมาความสุขก็ไปนะความดีหรือความชั่วมามันก็ไป หรือบางทีเราภาวนานะบางวันเนี่ยสติของเราดีมากเลย รู้เนื้อรู้ตัวดีนะสติเกิดเร็วแวบแวบแวบเผลอแล้วรู้สึกเผลอแล้วรู้สึกจิตใจก็อยู่กับเนื้อกับตัวทั้งวันเลย ภาวนาไปภาวนาไปบางวันนะ หาไม่เจอเลยภาวนาไม่เป็นเลยนะ ตายแล้วสติก็ไม่เกิดสมาธิก็ไม่มีปัญญาก็หนีไปแล้วอะไรนะเหมือนคนภาวนาไม่เป็นไม่ต้องตกใจ ความเจริญและความเสื่อมนะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปวุ่นวายกับมัน เจริญรู้ว่าเจริญเสื่อมรู้ว่าเสื่อมก็ยังเป็นของที่เป็นคู่คู่อีกนะนี่หลวงพ่อไปเจอนะที่หลวงตามหาบัวท่านสอนไว้ตั้งแต่เจ็ดธันวาสองพันห้าร้อยสอง ท่านสอนไว้นะ จำได้เพราะหลวงพ่ออายุเจ็ดขวบ สองพันห้าร้อยสอง นะ หลวงตาท่านสอนไว้บอกว่าการภาวนานะเผลอแล้วรู้นะเผลอก็รู้ว่าเผลอนะรู้ขึ้นมาก็รู้ว่ารู้นะ นี่แหละจะได้ธรรมะนะตัวนี้ตัวสำคัญ งั้นไม่ใช่ฝึกเอาดีหรอกท่านบอกเจริญหรือเสื่อมนะเจริญได้มันก็เสื่อมได้เสื่อมได้ก็เจริญได้งั้นเราไม่ได้ฝึกเอาของที่เสื่อมได้เจริญได้หรอกแต่เราฝึกจนเห็นความจริงว่าทุกอย่างมันเกิดแล้วก็ดับทุกอย่างมันเกิดแล้วก็ดับไปนะ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วต่อไปไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเรานะจะรู้สึกว่าธรรมดา ความสุขเกิดก็ธรรมดาความทุกข์เกิดก็ธรรมดาการพลัดพรากจากคนที่เรารักก็ธรรมดา การต้องเจอคนที่เราไม่รักก็ธรรมดานะ ความสมหวังความผิดหวังก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อไหร่ยอมรับความเป็นธรรมดาได้นะใจจะไม่ดิ้นรนนะใจจะไม่ทุกข์ เนี่ยความทุกข์มันจะค่อยๆลดลดลดลงไปเพราะการที่มีปัญญาไปเห็นความจริงนะว่าทุกอย่างมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปร่างกายนี้ก็แปรปรวนนะมีแต่ทุกข์ไม่ใช่เราเปลี่ยนแปลงตลอด จิตใจก็ไม่เที่ยงนะบังคับก็ไม่ได้มาแล้วก็ไปทุกสิ่งที่อย่างนี่เห็นความจริงอย่างนี้จิตใจจะเข้าสู่ความสุขความสงบที่แท้จริงด้วยปัญญานะจิตจะหมดแรงดิ้น